สวัสดีครับผมจรูญการช่าง <coughs> วันนี้จะรีวิวครัวหน่อยนะครับอขอเสนอรีวิวครัวหน่อย ชุดครัวครับ ราคาเบาๆ อันนี้นะครับอขอนำเสนอนิดนึง ฟังก์ชันการใช้งานครับ อันนี้ เป็นซิงค์ครับซิงค์แล้วดูข้างล่างใต้บานนะฮะผมจะทำปิดเรียบเลยเห็นไหม เป็นเรียบเท่ากันแต่ ข้างล่างนี้ผมเปิดโล่งเลยฮะ ผมเปิดโล่งเลย อันนี้เป็นมือจับตีมือจับในตัวนะครับ ก็ เพื่อความสะดวกสบายไม่เกะกะไม่มีมือจับ เวลาเราล้างจานอะไรไม่เดินละอย่างเงี้ยครับเพื่อความสะดวกสบายฮะ เพื่อฟังก์ชันการใช้งานที่ดีที่สุดฮะ นี่ ก็คือตรงนี้ถ้าน้ำรั่วครับก็ มันจะไม่ขัง เดี๋ยวเรายิงซิลิโคนนะครับมันก็จะไม่ขังพื้นตู้เนาะ พื้นตู้เหมือนอย่างนี้เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยครับพื้นตู้เหมือนอย่างนี้น้ำมันจะไม่ซึมถ้าเราเช็ดไม่ดีมันก็จะทำให้ตู้ผุครับอันนี้ก็คือ ปล่อยโล่งเลย ปล่อยโล่งเลยครับปล่อยโล่งเลย ก็อันนี้คือซิงค์นะฮะอันนี้ทำแบบเรียวๆเลยนะครับทำแบบเรียวๆให้ดูเลยว่า ผมใช้ไม้อัดยางครับไม้อัดยาง ผมไม่ได้ใช้ เอช เอ็ม อาร์ ไม่ได้ใช้ particle อันนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นสีพ่นหรือ on ผิวด้วยลามิเนตสีต่างๆครับคือเราขึ้น standard มาให้ก่อนแล้วก็ให้ลูกค้า เลือกเอาว่าสีอะไรครับ อันนี้ก็คือ ซิงค์ครับ ซิงค์นะฮะ อันนี้ บานเป็น soft close ฮะ อ่าอันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการใช้งานครับคุณลูกค้าอยากได้อะไร อ่ะ อันนี้ ที่ใส่ช้อนครับที่ใส่ช้อนเป็นตะแกรงซื้อมาล้างจานตรงนี้แล้วก็วางของตรงนี้อ่าวางละ วางช้อนตรงนี้ลิ้นชักก็เป็น soft close นะฮะ อ่าอันนี้มุมครับมุมมุม ยาวนิดนึงอันนี้ตู้ในมุมครับอ่า ผมเปิดไปยันข้างในได้เลยตัวนี้เป็นชั้นปรับระดับครับทั้งหมดเลย อ่าปรับได้ครับ อันนี้เป็น ตะแกรงครับเป็นตะแกรงใส่จาน เป็นใส่จานเนาะอันนี้เป็นเตาแก๊สครับเตาแก๊ส ตรงนี้เป็นเตาแก๊สเผื่อเราทำกับข้าวแล้วเราดึงจานมาฮะ ดึงจานมาใส่ตรงนี้ได้เลยทำกับข้าวใส่จานฮะ อันนี้ ตรงนี้เป็น ใต้นี้เป็นเตาครับเป็นเตา เปิดโล่งเหมือนกันอ่าโอเพนเลยครับเอาเตายัดเข้าใต้นี้กระปุกเล็กกระปุกใหญ่ใส่ได้หมดครับก็อันนี้ก็เป็นเตาเลย อันนี้ เป็นชุดมีดเครื่องปรุงอะไรต่างๆครับอันนี้ก็คือเราทำฟังก์ชันการใช้งานนะครับออกแบบให้สะดวกกับคุณลูกค้าเลย ครับ อันนี้ก็จะมี ชุดครัวกะปิน้ำปลาอะไรพวกนี้ครับ ชุดเครื่องปรุงครับต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นชั้นปกติทั่วไป อันนี้ข้างบนก็ เดี๋ยวนี้ใส่อลูมิเนียมครับอลูมิเนียมบานอลูมิเนียม บานอลูมิเนียมนะฮะเป็นสองบาน ที่ผมไม่มีมือจับเพราะว่าผมปล่อยใต้นี้ครับมันจะสะดวกสบายเพราะว่ามันไม่มีมือจับ ให้เรียบๆครับเรียบๆง่ายๆ อันนี้เป็นชั้นปรับระดับเหมือนกันครับ อันนี้เป็น ฮูดครับฮูดฮูดอะ ฮูด เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยครับฮูด ก็ฮูดอยู่ใต้นี้นะฮะฮูดอยู่ใต้นี้ <coughs> อันนี้ก็ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นชั้น ปรับระดับได้ครับใส่จุใจตรงนี้เป็นตู้เย็นครับตรงนี้เป็นตู้เย็น ฮะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ตู้เย็นครับตู้จะเว้าขึ้นไป ตรงนี้มีไฟฮะใต้นี้มีไฟ โอเคครับ อขอรีวิวชุดครัวให้นำเสนอให้คุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อ inbox มาก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมจรูญการช่างครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ